สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ MRT 3 ยอดค่ะ โดยวันนี้นะคะ เรามา Retty Tour กันค่ะ โดยมีพี่พงษ์นะคะ เป็นผู้นำทัวร์ของเราค่ะ
ครับ ชื่อพงษ์นะครับ Retty user ชื่อ Sitthipong Chansengarun เป็นภาษาอังกฤษครับ
วันนี้นะคะ เราไปทั้งหมด 5 ร้านด้วยกันค่ะ จะมีร้านไหนบ้างก็ตามไปดูกันเลย
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านแรกแล้วนะคะ ชื่อว่าร้านพี่เม่าราดหน้าริม คลองหลอด เรามาดูกันเลยค่ะว่าอาหารจะเป็นยังไงตอนนี้แบบคิวยาวมากๆ
ทางร้านผัดเส้นจนหอมกลิ่นกระทะ ผักลวกสุกกำลังดี ส่วนน้ำราดหน้า เหนียวเข้มข้นทำสดใหม่กระทะต่อกระทะ เมนูที่ห้ามพลาดก็คือ เส้นหมี่กรอบและเส้นใหญ่ บอกเลยว่าเส้นนุ่มหนึบมากๆ แถมหมูหมักยังชิ้นใหญ่เต็มปากเต็มคำ มาต่อกันที่ร้านที่ 2 เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณ และมีเมนูคั่วไก่ ความพิเศษของเขาคือใช้เตาถ่านในการทำ ทำให้มีกลิ่นหอมกระทะ สำหรับใครที่ไม่อยากกินเส้นใหญ่ ก็สามารถสั่งเส้นอื่นได้ คุณป้าเขาจัดให้ได้ทุกเส้นเลย ข้ามถนนมาไม่ไกล มาคลายร้อนกันที่ร้านอลิสคาเฟ่กับเมนูขนมและเครื่องดื่มหลากหลาย โดยทางร้านมีเมนูแนะนำคือเค้กชิฟฟ่อน เนื้อเค้กหอมนุ่มละมุนมาก มาลุยต่อกันที่ร้านจีจ้งหว่อร้านอาหารจีนที่เปิดมานานกว่า100 ปี โดยที่ยังคงใช้ลิฟต์ชักลอกมือในการส่งอาหาร อาหารเป็นอาหารจีนสไตล์กวางตุ้ง ใครที่ชอบอาหารจีน ร้านนี้ห้ามพลาด จบที่ร้านสุดท้ายกับร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ๊ผอม เปิดมานานกว่า 80 ปี ทางร้านให้ความสำคัญในการต้มเนื้อแต่ละส่วนในเวลาที่เหมาะสม เพราะว่าเนื้อแต่ละส่วนมีระดับความสุกที่ไม่เท่ากัน เนื้อจึงออกมาเปื่อยนุ่มกำลังดี น้ำซุปหอมกลมกล่อมสดคล่องคลอ บอกเลยว่าฟินมาก เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับ 5 ร้านที่เราไปตะลุยกินกันมาทริปนี้เราไปกันทั้งหมด 8 คน ค่าอาหารรวมทุกร้าน 2,536 บาท หารกันตกคนละ 317 บาทเท่านั้นเอง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากมาตะลุยกินกับเรา สามารถติดตามข่าวสารได้ที่แอปพลิเคชัน Retty